สวัสดีครับ นี่คืองานประจำคนทำสวนครับ เนี่ย เป็นไงครับยางแปลงนี้ที่ผมบอกว่าหยุดมานานสี่เดือนนะช่วงนี้เบิกหน้านะครับ แล้วก็ เก็บใส่จอกไว้นะเป็นอกร้อยนะเป็นยางอกร้อยประมาณสักสองร้อยต้นได้นะครับ อยู่ติดกับยางอ่อนที่ผมเพิ่งจะเบิกหน้านะ แต่แปลงโน้นนะยังหยุดอยู่นะครับเดี๋ยวมากรีด เป็นไงครับ กรีดใส่จอกไว้นะทำขี้ปกติผมขายน้ำนะแต่ช่วงนี้ทำขี้ครับ มาดูครับ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะวันนี้พาไปขายเลยครับนะเก็บเสร็จเดี๋ยวพาไปขายเลย แล้วก็มีพี่น้องถามนะว่า อ่ายางถ้วยแถวบ้านผมเนี่ย ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวได้รู้ครับของจริงกันเลยนะครับ ขนาดนี้รับบทลูกจ้างครับโอ้ยตอนนี้เต่าแก่จ้างให้ช่วยเก็บขี้ยางนะครับไปขาย มีดนะจัดไปสองจอกเลยครับนี่ออกนะต้นนี้ไม่รู้ออกไม่รู้ออกผิดปกติหรือเปล่า <laughs> เมื่อก่อนมันเคยโดนโดนเชื้อลงนะแล้วก็มีปลวกขึ้นมาแล้วก็นี่ ร่องรอยรูปลวกอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะข้างในแต่มันออกผิดปกติมากนะต้นนี้นะ เนี่ยสามมีดดูเลยครับ นี่ สองจอกไปเลยนะครับ เบิกกรีดมานะสามมีดนะครับล็อกนี้สามมีดก็เห็นว่ายางมัน อ่าออก สักระดับหนึ่งแล้วล่ะ แปลงนี้ก็เป็น ยางที่ ออกปานกลางนะครับมีบางต้นที่ออกดีอยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูครับ สามมีดบางต้นเนี่ยรู้ล้นจอกไปแล้วนะครับนะ แปลงนี้นะครับไม่ได้ตาสารอะไรนะครับนะ มันออกเองตามธรรมชาตินะครับแต่อย่างที่บอกครับเป็นการออกแบบปานกลางนะสองร้อยต้นครับนะแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่า ราคาขี้ยางถ้วยนะเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากเก็บขี้ยางเสร็จ ก็มานั่งรอนอนรอคนซื้อขี้ยาง ปรากฏว่าเขามาไม่ได้ เราก็เลยต้องกลับรถไปให้เถ้าแก่ เพื่อพาไปขายที่ร้านรับซื้อขี้ยางเอง โอ้โห ตอนนี้กำลังขึ้นตาชั่ง <laughs> เฮ้ย ที่นี่ มีการซื้อรับซื้ออะไร หมากแห้งด้วยนะเออไม่รู้รู้เท่าไหร่นะอุ้ย ยังมีการซื้อเมล็ดพืชเมเมล็ดเหรียงด้วยนะโอ้เอ เมล็ดเมล็ดเหรียงนะครับเมล็ดพืช หมากแห้งด้วยนะครับนะ อ่าร้านพาแล้วนะอู้นะไม่รู้โลเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยตอนนี้ทีมงานกำลังขึ้นตาชั่งอยู่นะครับผม ครับ อ่าบินขี้ยางนะครับนะ คือแถวบ้านผมครับนะก็มีซื้ออยู่สองราคานะครับ ก็คือเป็นขี้ยางถ้วยนะครับนะ เป็นขี้ยางถ้วยก็ โลยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับ <laughs> นะ แล้วก็ถ้าเป็นขี้ยางทั่วไปนะครับขี้ยางที่มีการเก็บทั่วไปนะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับนะ นี่ครับ เอ้ยก็ถือว่าเป็นราคาที่นะ ถ้าขึ้นกว่านี้สักหน่อยก็คงจะดีนะโอ้ อ่ะโอเคครับและนี่ก็คือในราคา ขี้ยางนะครับ เอาละครับพี่น้องก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับขอฝากร้านมะพร้าวน้ำหอมปั่นของน้องทรายสาวสวยนะครับ อยู่ที่เมืองนครครับ ตลาดต้าแป นะในบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นเอ้ยนะถ้าใครผ่านไปผ่านมานะก็สามารถแวะเวียนเข้าไปนะอุดหนุนเตอคนนี้ได้นะครับนะสาวสวย ตาหวานตึง ปั่นน้ำมะพร้าวอร่อย เนี่ยโสดหรือไม่ ก็ลองไปถามกันดูนะครับพี่น้อง อ่า ขาจ้างเก็บขี้ยาง ก็ยังไม่ใจเตี้ยเราแก ตรงนี้ออกปากกับรถเรา เราไม่เลี้ยงอะไรมั่งกับคนกับรถ
กินอะไรเดีย
จริงเหรอทำใจเราจริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือว่ากันนั้น
Oh no. กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
มัน
อ่าได้ อ๋อนี่ขาช่างก็ขี้ยาง กับกับรถมาไอ้นี่กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกันแล้วอ่าได้ได้แต่ต้องมีข้อแม้นะ ว่าเราต้องกินในเรือ <laughs> ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ